เฟอร์ครับแต่ว่าเป็นอีกลายหนึ่ง
อ่า ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเด็กสามตา
เด็กสามตาครับ
ไอตัวนี้นี่เจอเยอะกว่า จริงๆสำหรับพี่อันไหนอันไหนหายากกว่ากันนะผมถามหน่อย
สำหรับผมตัวนี้หายากกว่า
เนาะ
ครับตัวนี้ก็ยังยังเจออยู่แต่ว่าแพงมากแล้วตอนนี้
อืม อืม แพงมากแล้ว
ครับ
ผมเพิ่งผมตอนตอนที่ผมมีสามตัวเนี่ย
ครับ
ขายเท่าไหร่ก็ขายไม่ออก
ครับ
พอขายไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กๆเอาไปขายกันต่อเอาผมพูดตรงๆนะล่าสุดผมขายไปสี่หมื่นห้าสามตัวตัวละสี่หมื่นห้านะ
ครับ ครับ
เด็กน้อยไปขายกันได้ตัวละเจ็ดแปดหมื่นแต่ตอนนี้พอมันพุ่งปุ๊บมันลงเรือทิ้งเลย
ทำไมอะครับ
ก็คล้ายๆกับประมาณว่าที่ตอนที่อยู่กับเราอ่ะมันก็ราคาแพงแล้วไงสี่หมื่นห้านี่ก็แพงแล้วถ้าเราไม่ปล่อยของออกไปในตลาดเลยอะผมมีอยู่กับผมคนเดียวสามตัว
ครับ ครับ ครับ
มันก็ไปต่อมันก็ราคามันก็ไม่มีใครเห็นว่ามันซื้อขายกันเท่าไหร่เพราะของพวกนี้มันของหายากมาก
ครับ
พอออกไปปุ๊บเขาก็ไม่มีคนขายเด็กรุ่นใหม่เขาคือเขาเก่งอะพูดง่ายๆพี่เก่งในการของการตลาดการ present การนำเสนอการรับประกันอะไรของเขาอะเขาขายให้มันราคาสูงขึ้นไปได้
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปมาขายกันไปยังขายกันมางั้นราคาก็ร่วงลงเพราะเหมือนกับพอเราเห็นราคามันสูงคนก็จะแห่มาขายกันแห่ตัดราคาตัดราคาตัดราคากันมันเป็นธรรมดา
อ๋อ